Bitch, I wanna party like Chris Farley.
ก้าสวัสดีพี่ๆน้าๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับมาพบกับจอชนิวเรือแล้วก็เกมหัวเหม่งอะนะอ๋อก็คือแบบว่าอยู่กับค่ายเกมเบฟิกนี่แหละเล่น100นะเรามากับงบ 38,000ครับลุย โอเคไม่พูดมากทำเพลงครับคือแบบว่าวันนี้แบบว่าเสียดกระหือรือเขาเรียกว่ากระหือรือมากเลยแบบว่าอยากได้เงินรีบจบรีบไปรีบไปรีบจบอะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเกมตอนเนี้ยเปอร์เซ็นต์การ drop นะเปอร์เซ็นต์การแบบว่าได้กำไรมันมานะครับกับเกม เส้าหลิน Soccer มาพูดถึงไม่ทันหมด ลมปากก็มาแล้วครับ 1,800 ซีซีมาครับ มาครับ มาครับ 2,000นะเรามากับ 38,000ได้มา 2,000 ก็ประมาณ 40,000 เป๊ะได้กำไร 2,000 นี่คือแบบว่าเลิกได้เลยนะครับเนี่ยฮะน้องๆหนูๆคือแบบว่าวันละ 2,000 นี่คือแบบยิ้มยิ้มกิ่มยิ้มอะไรวะ <laughs> ยิ้มกิ่มนะครับ ปะครับเดี๋ยวเราไปเพิ่มไม้นะครับด้วยแบบสเต็ปไอ้จอชก็คือต้องเพิ่มไม้นะได้กำไรก็คือเพิ่มไม้ โอ้โหนึกว่าได้เลยนะนึกว่าได้เลยนึกว่าได้ไอ้ยิ้มแฉ่งนึกว่าได้ไอ้ยิ้มแฉ่งมาครับ 4,000 โอ้โหกำไร 5,000 กำไร 5,000 ต่อวันเลิกไหมไม่เลิกเพิ่มไม้ไม่ได้ด้วย <laughs> เพิ่งได้ไง เพิ่งได้มาจะเพิ่มไม้เลยมันก็ดูแบบว่าหิวเกิน <laughs> หิวเกินคือหมดไวแน่เอาง่ายๆคือหมดไวแน่ มาครับ600ไปครับไปยาวๆนะฮะกับไม้500ถ้าได้ไม้500แบบหนักๆนี่คือแบบว่าเราสามารถจะเลิกได้เลยนะ 1,200 นี่ เริ่มมาอาการคือเริ่มเสียเริ่มมาละเริ่มมาละ จังหวะนี้ยังไง มาครับพี่หัวล้านมันก็หัวล้านหมดได้ว่ะ <laughs> กูก็ลืมตลอดนะครับตอนนี้คือแบบว่ากำไรเราหายทุนเราก็หายไปด้วยนะครับจังหวะนี้ มาครับ scatter อ๋อ เหมือนเดิมดีกว่าแล้วเล่นไอ้อ้วนนี่คือแบบรู้สึกว่ามันนำโชคนะเล่นไอ้อ้วนรู้สึกว่านำโชคนะ ไปครับลุย มาดูดิว่าไอ้อ้วนจะให้โชคเราอีกหรือเปล่านะครับ โอ้โหเปิดมาก็ได้ไม่อยากให้ได้เลยว่ะบอกเลยนะครับว่าไม่อยากได้เลยนะไม่อยากแบบเปิดมาแล้วได้เลย มันเหมือนแบบว่า หลังๆมันจะเงียบอ่ะเข้าใจปะ โอ้ยมาครับถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่นะแต่มันไม่เต็มหน้าไงไม่เต็มหน้าไง เอ้ย เอ้ย 20,000 กว่าเลยเหรอ 24,000 กำไรเน้นๆตอนนี้ ได้อีกไหม มาครับ400รอบสุดท้ายว่าไง มาครับ1,600กำลังอยู่คือแบบว่ากำไรเราก็ได้ประมาณ 17,000อะนะทุนเรา 38,000ถูกไหม ประมาณ 17,000แล้วว่า ก็เลิกได้นะครับเนี่ยแต่เดี๋ยวจะหาว่ามาแป๊บเดียวนะครับงั้นเดี๋ยวไอ้จอร์จคิดว่าเพิ่มไม้ดีไหม เอ๊ะหรือลด เอ้ยกระตุกนิดหน่อยครับ ผมว่าเพิ่มไม้ดีกว่านะครับฮะได้อีกรอบหนึ่งก็คือเลิกแล้วกันนะได้อีกรอบหนึ่งก็คือเลิกแล้วกัน ก็เลิกแล้ว ไอ้เหี้ย ไม่รู้จะสรรหาเหี้ยอะไรเอาไอ้ปากกว้างกันนะเอาปากกว้างก่อน อ๋อ เหี้ย คือเอาปากกว้างนี่คือแบบ10 รอบคือไม่ได้หวังอะไรเลยนะหวังให้มันได้กำไรแบบ2,200อย่างเงี้ยก็ถือว่า 1,400อย่างเงี้ยครับ โอ้โห มาครับ 16,000อย่างเงี้ยครับ โอ้โห ใจไอ้จอร์จมันสั่น และทุ่มไปมากเลยอะครับ ไปครับ4 รอบสุดท้าย ยังได้อยู่600แล้วคือเราเล่นไม้พันไง ไม้พัน 1,800อย่างเงี้ย โอ้โห 1,400โอ้โหอีก 1,000 โคตรแบบโคตรเอาอะครับไม่ต้องสืบเลยว่าจะต้องเลิกไหมคือแบบว่ามาเร็วไปเร็วแล้วก็แบบว่า ได้เงินก้อนไวอีกต่างหากอะครับ โคตรแบบโคตรดีใจเลยว่ะนะแบบอะไรแบบเนี้ยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจูปูจูปู